สวัสดีพี่น้องชาวอาแมะ ซาเราะกราว์ทุกท่านนะคะ โอ้ อากาศที่สุรินทร์เปลี่ยนปุ๊บปั๊บ 19 องศานะคะวันนี้ แล้วก็ลมแรงนะคะ ลมแรงไม่มีน้ำค้างแล้วนะคะ เมื่อวานยังมีอยู่ โอ้ อากาศหนาว พระอาทิตย์ก็ไม่ขึ้นด้วยวันนี้ ครึ้มเลยนะคะ มาแบบหน้าตาไม่ได้ทาอะไรนะคะ ทาแต่ครีมกันแดดมาก่อน เมื่อวานก็ยุ่งๆ อยู่กับที่ร้านนะคะ พอดีตกแต่งหน้าร้านใหม่ ทำอะไรใหม่ๆ หลายๆ อย่างนะคะ ก็เลยยุ่งมากเลย กลับมาถึงบ้าน 2 ทุ่มครึ่งก็หลับ เหนื่อยมาก ทำโน่นทำนี่เสร็จนะคะ แยกย้ายกันนอนนะคะ เอามาดูวันนี้เก็บไข่เป็ด อากาศหนาวๆ เย็นๆ อย่างเงี้ย เป็ดจะไข่ให้ไหมเนาะ พออากาศหนาวมาก็แห้งเลยค่ะ อีกาบินวนแล้วนะคะ อีกาบินวน มืดนะคะ เขาบอกว่าฝนจะตกด้วยหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ อีกาตัวเบ้อเร่อเลย บินข้ามหัวแม่ ไปแล้ว รู้แล้วนะคะว่าไข่เป็ดอะบางทีหาย เมื่อวานน้าข้างบ้านนะคะ แกบอกว่ามีไข่เป็ดไปอยู่ที่ทุ่งนาแกหนึ่งฟอง คาดว่าคุณอีกาจะคาบไปวางไว้แล้วคงลืมนะคะ เพราะว่าแถวนี้ก็ไม่มีใครเลี้ยงเป็ดนะคะ มีตรงนี้เจ้าหนึ่ง อุ้ย เจอคุณอีกาคาบไข่ไปหนึ่งฟอง น่าจะมีมากกว่าหนึ่งฟองนะคะ ลมหนาว คุณจิ๊บขอบคุณมากๆ เลยนะคะ FC ของช่องบัวบานที่มาชมคลิปเก็บไข่เป็ดหรือชมคลิปอื่นๆ ให้อาแมะเรื่อยเลย แล้วก็ท่านที่มาชมก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้วยนะคะ อาแมะตอบทุกคอมเมนต์แหละ แต่อาจจะช้าหน่อยนะคะ อ่ะ มาเอาเป็ดออกจากเล้ากันนะคะ เป็ดจะหนาวไหมเนาะ เป็ดจ้า สวัสดียามเช้า พวกเจ้าหนาวไหม พวกเจ้าหนาวแล้วไหม เจ้าจะไข่ไหมเนี่ย ออกมา ออกมาเลย หนาวอย่างนี้ไม่รู้จะไข่หรือเปล่านะคะ หนาวยังไงฉันก็ชอบเล่นน้ำ หรือว่าเมื่อวานอากาศร้อน น้ำยุบลงไปตั้งเยอะ ออกไปเร็ว เป็ดจะ 35 ตัวนะคะ เป็ด 35 ตัว โอ้ หนาวยังไงก็เล่นน้ำเนาะ เป็ดเนาะ เป็ดกาบกาบ จะหนาวแทนเธอมากเลยอะ โห very cold หนาวจุงเบยอะ ขอเข้าไปไข่ เอ้ย ไม่ใช่ ขอเข้าไปเก็บไข่เป็ดก่อนนะคะ โอ้ย ลูกค้าก็จองไข่เป็ดกัน ส่วนไข่เป็ดเราก็มีไม่เยอะ ตามคิวนะคะ FC ไข่เป็ดช่องอาแมะ อุ้ยมืดนะคะ มืด มองเห็นไหมเนาะ นี่มืดตื้อๆ เลยค่ะ เก็บไข่แบบมืดๆ นะคะ พี่น้องช่องอาแมะวันนี้ นี่เพิ่งไข่ พิสูจน์ โอ้ จริงๆ นะคะ ไข่ช่วงเช้านี่นะคะ อุ่นๆ เลยนะคะ โอ้ ผ่านการพาสเจอร์ไลซ์ โอ้ ตรงนี้ฟองหนึ่ง อุ่นๆ ทั้งห้าฟองนี้เพิ่งไข่ใหม่ๆ เลยค่ะ จะได้ไข่ให้ลูกค้าไหมคะวันนี้ ดูเลือนลางเหลือเกิน ตรงนี้ครั้งแรกวันนั้น โอ้โห ตั้งหลายฟอง วันนี้มีสี่ฟองนะคะ แล้วเมื่อวานก็เอาไปส่งเพื่อน <laughs> ได้ 28 ฟอง ขาดอีกสองฟอง บอกเดี๋ยวเอาไปทบให้วันนี้ <laughs> เพื่อนก็บอกว่าไม่เป็นไรรอก่อน <laughs> มีส่งไข่ตามหลังด้วยนะคะ ไข่ไม่ครบ <laughs> ไม่เป็นไร เราก็ต้องตามส่งให้จนครบอะ ใกล้ๆ กันนะคะ ใกล้ที่ทำงานไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ แท้มื้อนี้นะ ลูกค้ารอน้อย ไข่มันมีน้อยค่ะ อุ้ยอุ้ย ไม้กันสั่นเป็นอีหยังเนาะ โอ้ย อุ้ย ยังเพิ่งไข่ตะกี้เนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้เลย มีหนึ่งฟองที่เย็นนะคะ ส่วนอันอื่นก็คือร้อนอุ่นๆ อยู่เลย นู่นไปไข่ไว้อย่างนั้นอีกนะคะ ดู ในซอกในหลืบ โอ้ย เป็นอีหยัง คือไปไข่เสียงไว้ เสียงแปลว่าซ่อนนะคะ ภาษาอีสาน ภาษาเขมร อาแมะได้หมด ว้า ตรงนี้ไข่เยอะวันนี้ <laughs> ไข่เยอะ ขอถ่ายภาพไว้ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 14 16 อุ่นๆ ตรงนี้ก็อุ่นหมดเลยค่ะ 16 17 18 25 ฟองแล้ว เหลือที่สุดท้ายนะคะ เหลือที่สุดท้ายที่เขาจะไข่นี่ วันนี้ฟองเท่ากันหมดเลย 25 ฟองนี่ฟองเท่ากันหมดเลยนะคะ ไม่มีฟองไหนเล็กกว่าใครใครเลยเนี่ย วันนี้ถ้าได้เกิน 30 ฟองนะ คนที่ได้วันนี้หมานมากเลย เฮงมากเลย ไม่มีฟองเล็กๆ เลยนะคะ วันนี้โชคดี ใกล้เคียงวันก่อน แต่ว่าน้อยลงนิดนึง ไอ้คุณจิ๊บจ๋า ดีใจจังเลยวันนี้เฮงๆ เองนับเองผิดเองอะ่ะ โอ้ ยังร้อนๆ อยู่เลย ยังอุ่นๆ อยู่เลยนะคะ 24 25 26 โอ้โหย วันนี้ได้หนึ่งแผงนะคะ แต่ว่าของเพื่อนเมื่อวานนะสิ มันขาดสองฟอง <laughs> โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god Amazing Jingle Bell นะคะ โดนอาแมะบ่นเมื่อวานหรือเปล่าเนี่ย เป็ดถึงไข่ให้เพิ่มวันเนี้ย <laughs> ลมแรงมากเลยนะคะ โอ้ย นับอยู่คนเดียวก็ยังหลงเนาะอาแมะ อากาศเย็นๆ นึกว่า <laughs> เป็ดจะไม่ไข่นะคะ พี่น้อง เจ้าก็แมะที่ไหนได้ ได้ 30 ฟองอยู่ โอ้ ยังหวั่นใจว่าอากาศหนาว หนาวลงแบบปุ๊บปั๊บเลยนะคะ 19 องศานะคะ ก็ยังได้ไข่อยู่นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะ ไข่เป็ดใหม่ๆ สดๆ เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยค่ะนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งสั่นไว้ทั้งหมดนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปในช่องของแม่นะคะ โอ้ ตั้งขากล้องยากนิดหนึ่งนะคะ ใช้ขาตั้งกล้องในไม้กันสั่นนะคะ ไม้กันสั่นก็ขาตั้งกล้องรุ่นนี้ไม่ยาวมากนะคะ ก็ขอลาไปด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ <laughs> ลาไปกับน้องเป็ด กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง สวัสดีค่ะ พบกันพรุ่งนี้ใหม่นะคะ คุณจิ๊บ บ๊ายบายจ้า